เค เอส พวกกู เค เอส เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
ผมผมผมเห็นในอุโมงค์บอสเยอะมาก
มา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 
เฮ้ยคันแดงพวกมันคันแดงพวกมัน
เอาดิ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 
ได้ปั๊มได้ปั๊มได้
เอาเลยรถก่อนเลย
เอาเอาเอากระชาเข้าไปก่อน
ไม่กี่คันพอไม่กี่คันพอ
เอากระชาไปบัมก่อน
คันเดียวเองเย็น
หนักหน้าอย่างหน้าคันนึงหนักหน้ามาคันนึง
เฮ้ยไฟฟ้าเร็วไฟฟ้าเร็วปั๊มออกซ้าย
ไอ้เพื่อนมา
ลง
ลงรถตกน้ำลงรถตกน้ำลงรถตกน้ำ
อยู่ริมน้ำอยู่ริมน้ำ
ปล่อยสี่ประตูไป
อยู่อุโมงค์ฟังมันอยู่อุโมงค์เดี๋ยวถ้ามึงลงไปหมดมันมา
อย่าหมดอย่าหมด
ไปเดี๋ยวฟ้าไปเดี๋ยวฟ้าไปไฟฟ้าพอไปไฟฟ้าพอปล่อยไฟฟ้าพอปล่อยไฟฟ้าพอ
ตั้งเซตเลย
ปั๊มให้อยู่ปั๊มให้อยู่เอาให้อยู่พอเอาให้อยู่พอชิวๆแล้ว
เราไปดูโซน
พลาดแล้ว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 
เฮ้ยมึงเล่นมึงเล่นคัน
เตรียมบัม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 
เล็งๆเอาคันแดงไว้
คันแดงเลยนะ
เจ็บหนักคันแดงเจ็บหนัก
เราเราโซนโซนหน้าไว้ก็ได้บอสเดี๋ยวเราแจ้งเพื่อน
เฮ้ยเอ็มเจอยู่ข้างบนหมดให้หมดเลยข้างล่าง
มันตกน้ำเลยน้ำไปเลยน่ะ
เออสวย
สวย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 
อุโมงค์นะ
คุมข้างบนนะพี่ลำคุมบนดิ
มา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 มึง
เรียงดิเรียงดิ
มึงฆ่ามึงฆ่ามันให้ตายมึงฆ่ามันให้ตายแล้วก็เดี๋ยวอุ้มมันคามันมาแล้วนะมันมาแล้วนะ
มาเยอะ
พุ่งพุ่งไปเอากลุ่มใหญ่ก็ได้นะ
มันมาแล้ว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 กูอยู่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 ให้เลย
มาตาม
เอาเอามันให้ตายตรงนั้นอ่ะกูกูยื้ออยู่กูยื้ออยู่มันหาเพื่อนนะมันหาเพื่อนหาเพื่อนหาเพื่อนเอาดิชนดิชนเลยชนเลยชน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 
ใหญ่เลย
จับรอนรันเนี่ยจับตอนรัน
มา
มาดิเฮีย timing มึงเสียแล้วไอ้น้อง timing มึงเสียแล้ว timing มึงเสียแล้วไอ้น้อง
ไอ้ควายที่แปด
ที่แปดหลัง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 
เอาที่แปดดิที่แปดดิที่แปดดิ
ดำสี่แปดดำสี่แปดดำ
รถมันติดหลุมคันนึงนะรถมันติดหลุม
ทางรถไฟทางรถไฟทางรถไฟ
ทางรถไฟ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 มองมองทางรถไฟเพื่อน
อย่านัวอย่านัวค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นอย่านัวอย่า
จะพังแล้ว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 
จะพังแล้วที่แปดจะพังแล้วรถสี่มัน
ที่แปดทางรถไฟ
เฮ้ยที่แปดที่แปด
ถนนถนนกลางถนนถนน
ถนนดำถนนดำถนนดำมาดิถนนดำมาดิ
ตรงรถลำรถลำ
มองลูกกูมองลูกกูมองลูกกู
มันจะดับแล้วที่แปดดำจะดับแล้ว
เฮ้ยมาลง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 ปากกูมาลงลงเลยลงเลยลงเลยลงลงตัวกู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 ลงลงเฮ้ยลงตัวกูโอ้โหไอ้เหี้ยมึงไปดักหน้าแม่งดิมึงดักหน้าแม่งดิ ไปดักหน้าแม่งดิ ไปไปไปมึงเล่นเลยมึงเล่นเลยมึงเล่นเลยกูกูเฝ้าให้กูเฝ้าให้
ลงดิลงดิ
คนเดียววะชุบเพื่อนดี
โอ้ยโทษครับ
เฮียไม่เห็นคนมั้ยเนี่ยลงให้หมดลงให้หมด
นั่งขึ้นไป
พี่ตงทำหน้าที่ตามตามที่กูบอก
ตายชูไปเรื่อยชูไปเรื่อย
โอ้ยโอ้โหควยเอ้ยเหี้ยตังกวยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเป็นไงมึงเป็นไงมาดิ
ไอ้เหี้ย
โฟกัส
กูไม่ช่วยช่วยช่วยเพื่อนด้วย
โอ้โหเต็มกระบาลกูเลยตังกวย
เพื่อนชุบเพื่อน
มึงเห็นเพื่อนในพวกมาเกี่ยว
โอ้กากจัดไอ้เหี้ยยังใช้สนุกอยู่เลยไอ้เหี้ยเอ้ยโคตรกากเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เต้าอยู่เพื่อนไหวไหว
เล่นด้วยกันอยู่แยกดิอย่าแยกดิแยกอย่าแยก
เพื่อนหน่อย
แยกน้อง
เมฆมึงเป็นตัวชอบเมฆ
คือแล้วเกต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 คือแล้ว
ไอ้เหี้ยมาเชอ่ะไอ้เหี้ยตัว
โคตรไอ้เหี้ยโคตรกากเลยฟอร์มตึงเหรอมึงมึงฟอร์มตึงเหรอไอ้สัตว์
มันตายแล้วผู้หญิงอะ
ไอ้เหี้ย
ควายยังกาโอ้ยเหี้ยมาอย่าง
มาเดียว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 สวัสดีครับมึงเก่ง
มามา
อะไรไม่ไปอุ้มเพื่อนอ่ะ
โง่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโง่ไอ้สัส
ไอ้เจ้ามีอะไร
มีอะไรไปไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกดันขึ้นไป
ไอ้เหี้ยเอ้ยฟอร์มเยอะนะมึงไอ้สัตว์เทคเตอร์ไอ้กระจอกไอ้เหี้ยมาดิ
เลยมันไม่ไหวหรอกคิวเลย
เหี้ยไอ้ควาย
อยากจะกดกูมากๆอยากจะกดกูมากๆไอ้สัตว์อยากจะกดกูมากๆไอ้เหี้ยอยากจะกดกูมากๆไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เป็นมาสตอ
หาสูงส่งเหรอไอ้สัตว์สูงส่งเหรอมึงสูงส่งเหรอไอ้เหี้ยเฮ้ยตามตามตามที่กูเซ็ตตามที่กูเซ็ตตามที่กูเซ็ตฟังกูฟัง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 เกณฑ์ฟังกูฟังกูตามที่กูเซ็ตตามที่กูเซ็ตใจเย็นใจเย็นตามที่กูเซ็ตใจเย็นใจเย็นใจเย็นชิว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 เพื่อนชิวชิวไปเซ็ตรถตัวเองเลย
หัวส้มมานี่ดิหัวส้มอ่ะหัวส้มมานี่ดิหัวส้มมานี่ดิ
สูงมากมั้งไอ้เหี้ย
ชิวชิวเพื่อนชิวชิวชิวตามที่กูเซตวางไว้ไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องอะไรมากไม่มีอะไรมากเลย
บอสพายพาครับ
มาลงลงมาลงมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยอย่าลืมอุ้มศพไปด้วยนะเว้ยอย่าลืมอุ้มศพให้หมดนะ
ไปอย่าเพิ่ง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 ไอ้ลุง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 ไปกับอโลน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 มาดิดิอโลนอโลนไปกับลุงโฟกไอ้ลุงโฟกไปกับอโลนใครใครไอ้ใครไม่มีรถอะเออ
มันมีจุดพางเมืองบนอ่ะจุดพางเมืองบนอ่ะ
เซต้าเดี๋ยวมึงคาตีในตัวตัวเคี้ยนี่กู
พี่พาไปพาข้างบนอ่ะแป๊บเดียว
สิบนาที
ออกพร้อมกันซ่อมรถก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ชิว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 มึงห่อพร้อมกันมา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 นับห่อมานับห่อไปแล้วเหรอกระจายกันแล้วเหรอ
เออห่อพร้อมกันห่อพร้อมกัน
นี่นี่
เอาผมมานี่นี่นี่
มามามาห่อพร้อมกันเร็ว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 ใจเย็นเพื่อนมามามาห่อพร้อมกันห่อพร้อมกันห่อพร้อมกัน
ไม่อยู่ใช่ป่ะ
แป๊บนึงนะ
นี่ขนาดแก๊งกูคนน้อยกว่าเนี่ยไอ้น้อง
ลุงใครคนไหนไม่มีห่อคนไหนไม่มีห่อมาดิ
มาไม่ต้องมีทุกคนต้องมีทุกคนมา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 ดิมาดิมาดิมาดิมีเพื่อนอะไรไปข้างนอกอีกปะ
เฮ้ยพี่โรนต้องพาไปห่อไอ้พาไปเอา
ไม่ไม่เดี๋ยวค่อยไปลุง
ลุง
ไม่ลุงลุงห่ออยู่ในรถ
ปล่อยปล่อยปล่อยผมห่อเอง
โอเคจบ
อ่ะนับนับเลยนับเลย
อ่ะมานะมานะลงรถดิลงรถดิหนึ่ง
เดี๋ยวผมผมผมยังไม่มีห่อ
เร็ว
มาเดี๋ยวห่อให้ตัวเนี้ยตังกวยถือไว้หนึ่งสองสาม
ปล้นไม่ปล้นไม่ปล้นที่อื่นไม่ปล้นที่อื่น
ปล้นที่อื่นนะปล้นที่อื่นอย่าลืมปล้นนะปล้นเอดีปล้นอะไรให้หมดนะอย่าลืมอย่าลืมปล้น
ตังกวยมาเอาดิ
ที่อื่นห่อเสร็จค่อย
ก็ใช่ไงปล้นที่อื่นไง
คนที่อื่นคนที่อื่นคนที่อื่นใจเย็นใจเย็นไปไปไปเซต้าเดี๋ยวกูจับกูจับเวลาแล้วกูจับเวลาแล้วมึงมึงอุ้มไปเลยสิบนาที
สิบสอง
เฮ้ยศพเขาเหลือคนนึงอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเข้าใจแล้ว
คนมันเยอะกว่านี่หว่า
อารมณ์เจอไหนอารมณ์เจอไหนทะเลทรายเหรอ
ไม่ไม่ไม่ข้างบนข้างบนที่เก็บรถ
ระวังนะระวังนะ
มีรถป่ะไม่มีรถเหรอขึ้นมางั้นอ่ะ
รถไม่ได้นะ
ฮัลโหลพี่ไปไหนอ่ะพี่เก้าสิบ
ประจำของตัวเอง
เก้าสิบไปไหนอะเก้าสิบ
เอ้า
ที่บ้านริมัส
ตอนสิบสองนะหอตอน
เอเก้าสิบ
ที่เก็บที่เก็บสตรอเบอรี่
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
โพสตรอเบอรี่โพสตรอเบอรี่โพสตรอเบอรี่
ตอนสิบสองนะหอตอนสิบสอง
บอสอยู่ไหนบอส
อยู่ไอ้ที่เดิมเลยที่เดิมเลยรอเคลียร์อันนี้เพื่อนอยู่ปล่อยกูดิเดี๋ยวกูเคลียร์เองเดี๋ยวกูเอง
เขาจะปล้นใช่ไหม
เดี๋ยวปล้นเขาเองเดี๋ยวปล้นเขาปล้นไม่ได้วะอ้าวทำไมมันเป็น
อย่าขับที่ถนนนะเจอ